สวัสดีค่ะ ช่องมาดามทำสวนค่ะ มื้อนี้บุ๋มจะพามาเก็บโหระพาค่ะ จะมาตัดยอดโหระพาให้เขาแตกพุ่มค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเราปล่อยให้มันเกิดดอกเนี่ย เขาจะแก่เนาะค่ะ เดี๋ยวบุ๋มก็จะตัดออกไปแช่ฟรีซไว้ค่ะ เนี่ยโหระพาในกระบะของเรา ว่าจะเป็นบักเขือหลังจากอาทิตย์ล่าสุดที่แล้วเนาะ อาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์ที่ผ่านมาน่ะ บุ๋มอัปเดตในกระบะนี่ให้เบิ่งเนาะค่ะ ก็ต้นน้อยๆหนึ่งเนาะค่ะ เนี่ยผ่านมาอาทิตย์หนึ่งเนี่ย บักพริกเฮาก็เกิด แตกยอด แตกอันนี้มาแล้ว เดี๋ยวบุ๋มจะได้มาตัดใบนี้ออก เว้าแล้วก็สิตัดก่อนค่ะ ตัดออกเพราะว่าเขาจะบังแดดบักพริก บักเขือ มะเขือยาวของเฮา เกิดดอกพี่น้องเบิ่งในดอกหลายหลาย ขาวจานพานอยู่ แต่บ่รู้ว่าจะติดหมากบ่เนาะ จะติดผลบ่นี่ เอามือแตะๆเบิ่งนี่ แตะๆเบิ่งนี่ ก้านเหลืองๆนี่ ถ้าเบิ่งเด้อว่าสิติดหรือบ่ติด ก้านเหลืองนี่บ่ติดดอกค่ะ เดี๋ยวก็เบิ่งเอา เพราะว่ามันเหลืองหรือมันขาวก็บ่จัก เพราะมันเป็นบักเขือเขียวยาวเนาะค่ะ เขือเขียวยาว ทางนี้บุ๋มก็สิเด็ดออกคือกัน พริกกำลังแตกพุ่มค่ะ นี่ พริกเด็ดยอดแตกพุ่ม ต้นเตี้ยทรงพุ่มงาม บักเขือนี่บุ๋มก็เด็ดใบออกเรื่อยๆค่ะ เด็ดใบออก 3 มื้อ 4 มื้อ เฮาก็มาเด็ดใบจั่งซี้ เห็นบ่ เด็ดแล้วก็เอาคลุมไว้นี่ล่ะค่ะ เว้าแล้วก็สิมาตัดโหระพาออกก่อน นี่โหระพาว่าจะตัดก็บ่ทันได้มีเวลาตัดอยู่ค่ะ จะมาตัด เดี๋ยวบุ๋มตั้งกล้องก่อน สองต้น สองต้นนี่ ตัดไปเรื่อยๆ แพ็คไปเรื่อยๆค่ะ แพ็คไปตุนไว้ได้กินเป็นปีพุ้นเด้ บุ๋มก็จะตัดประมาณนี้ค่ะ จะตัดประมาณนี้ เฮาก็จะได้ให้เขาแตกกิ่งมาสองข้างนี่ค่ะ นี่ค่ะ เก็บมื้อละนิดมื้อละหน่อย สะสมไปเรื่อยๆ สะสมไปจนเขาหมดอายุขัยของเขาพู้นล่ะค่ะ หน้าหนาวมานี่เขาก็บ่ทนหนาวแล้วค่ะ บ่ทนหนาว บ่ทนฝนเนาะ หนาวเขาอาจจะทนอยู่ แต่ว่า 2 องศา แล้วก็ฝนมาเนี่ยเขาจะบ่ทนค่ะ เขาก็จะตาย รากเน่าโคน รากเน่าใบร่วงใบหยังเบิด ตายดับพันธุ์ <laughs> ก็เลยจำเป็นต้องตุนไว้ค่ะ นี่ล่ะค่ะ ปลูกพืชผักฤดูร้อนค่ะ ตุนไว้ ไว้กินหน้าหนาว ยามมันบ่มี ยามมันปลูกบ่ได้เนาะค่ะเนาะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณสำหรับทุกไลค์ ทุกการติดตาม ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเด้อค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ